ฮัลโหลครับเดี๋ยวผมจะ test นะ รอบเนี้ยคือแบบผมรู้สึกว่า เสียงผมมันไม่ออกเว้ยผมอาจจะเอามือปิดไมค์ <laughs> เอาไว้มันตรงเนี้ย เดี๋ยวขอลองเดี๋ยวขอลองเดี๋ยวขอลอง ลองดูนะ คือตาเนี้ย quest ผมยังเหลือเว้ยคุณผู้ชม quest มันบอกว่าให้เล่นดรักดากูนนะ คือการ link fusion แล้วก็เล่นเหมือนเดิมเราเล่น deck วัน deck วันนะ deck ที่ผมเล่นก็คือ C 90 C 99 C 100แล้วก็ C 43เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดเราการ์ดเกลือรอบเนี้ยเราจะฟิวชั่นเป็น Red Dragoon ลองดูนะลองดูลองดู คือผมว่ามือผมมันปิดไม่อ่ะ เออ แต่ทดสอบดูนะ คือมีคน request มาว่าเขาบอกว่าพี่ไม่เล่น Yugi นานแล้วอยากรู้เอฟเฟกต์การ์ดจริงๆผมก็อธิบายให้รู้คลิปอะแต่เสียงแม่งอู้อี้ <laughs> คืออย่างนี้คือเล่นไม่ได้ <laughs> การ์ดแบบนี้คือกากนะ แล้วก็เล่น Red Eye นะคุณผู้ชมดักตะกุล ข้อแรกก็คือ นี่ไป เอฟเฟกต์ ลงฟรีหนึ่งตัว ลงฟรีสองตัว อันนี้คือ special summon นะ สีเหลือง special summon ลงฟรีได้สองตัว จากนั้นลงไอ้หมอนี่ฟอสซิลแดนนั่นลงไป จากนั้น ทำการลิงก์โชคัง คือการ์ดมันเล่นไม่ได้นะคุณผู้ชมมันต้องมี CS สีเขียวมันจะเล่นได้นะไอ้ยิง life point 13อ่ะ อันนี้เราก็เรียก Red Eye ไปตามปกติ ดักดักรุนเอฟเฟกของ Red Eye นะครับเป life point 2,000เพื่อเอาฟิวชั่น หรือเอาฟิวชั่นใหญ่ก็ได้ แต่กรณีนี้ก็คือมีอันเดียว เอฟเฟกของ Red Eye เอฟเฟก แต่มีตีมาตายอยู่นะ ถ้าโดน พวก Infinite Impermanence หรือ อะไรวะ Effect Veiler ก็แตกเหมือนเดิม คือใต้ตายเราคืออันนี้นะตอนนี้ Fossil ไดมานะ ถ้าเกิดมันโดนตีแล้วมันหงายขึ้นมาเนี่ย special summon ต้องหลังจะถูกทำลาย เห็นบอร์ดวางแค่3ตัวนี่แต่ว่า safe อยู่นะคุณผู้ชม คือไอเวนเต้นะก็ได้มันบังคับลงมา ดูเอฟเฟกต์เปล่า น่าจะใช้เอฟเฟกต์หรือเปล่า ไม่ใช้ ยังไงเพื่อน หมอบการ์ดลงมาตีอย่างนี้ก็ฟรีดิ มันหมอบเยอะจังวะ เดี๋ยวรอดูเชิงก่อนนะคุณผู้ชมดูเชิงก่อน เอาเฮ้ยตีมาเลยเหรอเฮ้ย เฮ้ยตีมาเลยเหรอโห เวนเตนาคอนด้าตาย ยังไงมันก็ตีตัว500เสี่ยมดิ เฮ้ยตีเรดไอเลยเหรอโหเกินไปเอฟเฟกต์ป่ะล่ะ อ้าวไม่มีเอฟเฟกต์แล้วมาตีทำไมโอ้โหไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่าทำทำไม หาปีไป โอ้เสีย ในกรณีอย่างนี้นะคุณผู้ชม อย่างนี้ลงเฟียสไปเลย ครับ เซฟอะ ค่อยกล้าเล่น ก็ไม่มีอะไรออกลง ตีฟรีดิครับหมอบบอกอะตีฟรีไปก่อน คือลิตเติ้ลไนท์คุ้มนะคุณผู้ชมอย่าไปหาทำนะ ลิตเติ้ลไนท์ก็คือจะเป็นดิตตัวเอง กับ ที่มันเอาไปยื้อเวลาคุณผู้ชมกับการเล่นแบบบางจังหวะ ก็คือแบบเปิดบอร์ดให้เพื่อนตีอะไรอย่างเงี้ยถ้าตัวมันเองหนึ่งหนึ่งอาจจะไม่ติด คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาหมอบอะไรไว้ตอนนี้ ต้องรอ ทำอะไรไม่ได้นะคุณผู้ชม มันต้องมีไพ่เด็ดไพ่ตายอะไรสักอย่างหรือยังไงก็ไม่รู้โจมตีมา เอฟเฟกต์ไหมเพื่อน กากาเกิลนะอ้าวโจมตีอีกแล้วเหมือนหมอบหรือเปล่าวะ ตีเลสไอไป ตีเลสไอไหม ถ้าตีเลสไอก็คือยอมนะ โอเคมอบนะอันนี้มอบโอ้ได้ quest ด้วย เจ๋วเลย ชนะฟรีบวกได้ quest อ่ะโหอร่อยนะ ดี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 ได้ quest ได้ quest ได้ quest ก็ได้เพชรสิจ้า 40เดี๋ยวลองอีกตาหนึ่ง โอเคได้ก่อน เด็กเรามันได้ก่อนได้เปรียบอ่ะถ้าเราตูมันไม่มีอะไรมันลงมาปุ๊บ แล้วมันไม่มี chain ไม่มีอะไรก็คือเรียบร้อยโอ้ไม่ ก็เหมือนในคลิปอะที่ลงไฟเบอร์ดราก้อนมาแล้วแพ้อะเอออันนี้ก็คือชนะนะคุณผู้ชม การ์ดแบบนี้ถ้าเกิดแบบฝ่ายตรงข้ามนี่ลงมาไม่มีอะไรนี่ก็เรียบร้อยละ ลงมาไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรอะเรียบร้อยเลยผมบอกให้ อร่อยแล้วเนี่ยนะ อันนี้เซตไม้ เซตกระทะเอาไว้นะคุณผู้ชมมันเป็นการ์ดกระทะนะ เนี่ยมันเป็น ก็คือในการเล่นก็คือต้องมีตัวสีเขียวนะCS สีเขียว เพื่อเรียกยูโทเปียออกมาแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์นี่คุณผู้ชมเรียก hyper rank up ได้เนี่ย hyper rank up magic โอเค จากนั้นนะคุณผู้ชมนี่นะ summon ต่อ กลายเป็นยูโทเปียเลนะ มันกลายเป็นยูโทเปียเล นั้น กลายเป็นดากอน กลายเป็นดากอนนะ กันดั้มนั่นแหละตัวกันดั้มนะ ดากูน่า ออกมาเลย อันนี้ก็คือลง rank นะนี่ลง rank นะคุณผู้ชมถ้าเกิดมันลงมอนมาก็คือเรียบร้อยผมบอก มันก็จะฮะมันก็จะงง ก็จะแบบกูแพ้แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย เพื่อน ว่ามีเอฟเฟกต์ impermanent มั้ย เฮ้ย โดนเหมือนโดนขัดว่ะคุณผู้ชม ได้โชว์ไหมเนี่ยได้โชว์ไหมยังไง ทำไมมันไม่ active วะ มันกำลังอ่านเอฟเฟกต์อยู่เปล่า เรียบร้อยก็คือไม่ active นะคุณผู้ชมแตก ข้ามยอมแพ้ เราเป็นโซโล่ดีกว่า โซโล่พอได้ขำนะ เลือกการ์ดที่สอง ดูทู ก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เขาเลือกอะไรกันนะคุณผู้ชมกด random ไปเลยแล้วกันนะ ให้โชคชะตามันอยู่ข้างเรา <coughs> คือมันเป็นหวยอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราจั่วการ์ด อะไรวะ จั่วการ์ดได้แบบว่า ตรงกับที่เขาต้องการอะไรเงี้ยมันจะได้ เพชรเยอะ แต่ผมไม่สน เพราะเพชรเราก็หาง่ายอยู่แล้ว เดี๋ยวผมขอดูก่อน ว่าเศษ UR ผมเท่าไหร่24ละเศษ UR 24เดี๋ยวโซโล่ให้ดูเอา200เพชรนะ ไปยังปะตกไปแล้วโอ้โหจบเลย ได้ไปแล้วก็ต้องไปเล่นใหม่ story ผมกำลังไล่ story อยู่นะคุณผู้ชม โอ้ไปต่อไม่ได้ว่ะถ้าเกิดนี่นอกจากข้ามไป เสาเสาขาวเลยกัน เสาขาว เด็กหมา นี่เรียนรู้นะคุณผู้ชมเป็นการเรียนรู้นะ เป็นแบบเขาจะสอน ว่าให้เราเล่นไหนลงยังไงอะไรอย่างเงี้ย deck นี้เล่นประมาณนี้ deck นี้เล่นประมาณนี้คุณจำได้ไหมอะไรเงี้ยคือผมเจอ ผมเล่นเป็นสักพักอะแล้วผมรู้ว่าเฮ้ยตัวนี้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  คือแรกๆอะมันไม่มีความรู้อะคุณผู้ชมมันจะไม่เข้าใจเลยเว้ยโลกของยูเกีย คือเราไม่รู้เรื่องเลยเว้ย โลกของยูเกีย คือถ้าแบบ จากประสบการณ์ที่เราพ่ายแพ้มา เราชนะมาอย่างเงี้ยเราจะเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยไอตัวนี้จะลงตัวนี้ต่อไอตัวนี้จะลงตัวนี้ต่อ คือมันหน้าเหมือนเดิมๆ deck มันเยอะมันไม่เยอะนะเว้ย มันจะมี deck ก็จะมีไลท์สวอน มี deck เลบารินมี deck ดากอนเมด มี deck อะไรวะ ยูมูโตยุกิชายนิ่งสกอร์ปิกัสมี deck เอ็กโซเดีย มี deck ดาโกเทลมี deck อะไรเงี้ยเกมไนท์มีอะไรเงี้ยคือเราต้องเล่นไปเรื่อยๆเลยคุณผู้ชมเราจะเข้าใจ อันนี้มันบอกว่าเลือกการ์ดที่ในมือที่คุณต้องการทิ้ง ทิ้งลงสู่สารหน้าเนี้ย discard อ่ะ เรา ทิ้ง1จั่ว2อ่ะ สามารถใช้ Solar Recharge ได้ เรียกออกมาฟรี ทำการไอ้ทาบิวหรืออะไรเนี่ยมันแปลว่าบูชายันคุณผู้ชม บูชายัน summon Lightsworn Angel and destroy monster ด้วยเอฟเฟกก็คือ บูชายันเพื่ออัญเชิญ Lightsworn แล้วก็ทำลาย monster ฝั่งศัตรูด้วยเอฟเฟกต์นะประมาณนี้ นี่นะคุณผู้ชม ไอ เซเลเซีย Lightsworn Angel เดี๋ยวมาบูชายัน หนึ่งตัวก็คืออันนี้ จากนั้น เอฟเฟกต์ active Lightsworn ก็คือการออกไปและทำลายจากนั้น เราสามารถเรียก Judgment Dragon ออกมาได้ มังกรแห่งการพิพากษา แล้วก็โจมตี ประมาณนี้ประมาณนี้ เอฟเฟกต์มันประมาณนี้ เดี๋ยวขอดูก่อน อันนี้ได้ R นะได้ R Special Summon ถ้าไอเลเวล1หรือเลเวล4หรือว่าต่ำกว่า ธาตุแสง ขึ้นมือ ตั้งโจมตี อ๋อ ไม่ใช่ special summon 1 ถึง 4 5แสงหรือต่ำกว่า จากในมือเป็นตั้งโจมตี นี่ การ์ดอุกาศ นี่ดีกว่า อีกแมตช์หนึ่งพอคุณผู้ชม เล่นเยอะแต่มันไม่มี อะไรวะ quest solo มาแล้วมันไม่มีแมตช์ที่เล่น แล้วเราไปนั่งเล่น quest ซ้ำมันไม่เหมือนไม่ได้อะไรอะคุณผู้ชม ค่อยรอ quest มาแล้วค่อยไปทำดีกว่า รอ quest มาแล้วไปทำจะได้เยอะกว่า เขาเรียกว่าไม่เสียเวลา แต่ตอนนี้เสียนาฬิกาแล้วเนี่ยอะไรไม่รู้กากกากไหน อันนี้ Medical Mallet นะคุณผู้ชมก็คือ เลือกตัวที่เราจะส่ง เข้ากับ deck แล้วก็จั่วใหม่ จั่วออกมาโอ้โหเวนเอ้ยแม่งตาย อันนี้มังกร กัน เออ ป้าเอ้ย เป็นทำไมกราฟกากอย่างเงี้ยจริงๆมันเล่นได้นะเว้ยเมื่อกี้ แต่มันอยู่ใน special มองอะตอนเนี้ย มองอัปเปิลได้เขียวๆมาแทน ลิงเปิลเป็น ทำการมีเกิดเอฟเฟกต์ฝั่งตรงข้าม เก็บก่อน จุกจุก ทิ้งการ์ด3ใบ ไลท์สวอน ได้ยังไง การ์ด3ใบลงสุสาน special summon อิด ตึงๆว่ะ draw ยอมแพ้ว่ะ การ์ดหนังหมีว่ะ การ์ดโคตรกำ อันนี้ก็คือถ้าเกิดมันตั้งโจมตีนะคุณผู้ชมเรา one turn kill ได้เลยนะ เอฟเฟกต์ไปก่อน อันเนี้ยเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็คือ negate effect ฝั่งศัตรูนะคุณผู้ชม อะไร อย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะขอร้อง แค่บอทอะ AI อะเล่นเยอะครับเนเกตไป เนเกตไปหลักละ รอ ชนะนะคุณผู้ชมภาพแบบนี้ก็คือชนะแล้วเราสามารถไป TKO เขาได้เลย หมัดเดียวแต่หนักอะ คือตราบใดเมื่อมีไอ้ตัวสีเขียว กับไอ้มอน แล้วมันอันเกินโคเปียได้คุณผู้ชมมันมีไฮเปอร์แล้วทำเป็นดาโกนากับไอ้มังกรทองได้เนี่ยมังกรทองมันจะซัดได้เลย เอากดผิดชิบหาย โอ้โหเอ้ยกดผิดว่ะคุณผู้ชมกดผิดเออไม่เป็นไรได้อยู่ ได้อยู่อะ ไม่นำเยอะด้วยเออมา ไม่มันจะมีแค่สามชิ้นส่วนนะคุณผู้ชมถ้าเกิดไม่ทำเป็นยูโทเปียเลยอะ แต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ พลังโจมตีมันอาจจะไม่เข้าขั้นนะแต่ว่ามันก็ได้อยู่ พลังโจมตีจะลดลง อะไม่ลดนะ อะก็ TKO ดิ ไอ้มังกรทองตีผู้เล่นโดยตรงไม่ได้แต่มันตีมอนได้ ถ้าเราตีมอนก็เข้าถึงตัวผู้เล่น โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลอง test คลิปดูนะเผื่อเสียงมันจะดีขึ้นเสียงมันอู้อี้เหลือเกินนะผมก็ ต้องทำใจ โอเคครับ อันนี้ก็กดไปเดี๋ยวมาเล่นให้ดูใหม่รอบหน้าผมหิวแล้ว200เพชรเนี่ย หิวหิวเลย200เพชรเลยนะ